ไม่หย่าก็แบ่งสินสมรสได้ วิธีแก้เผ็ดคู่สมรสที่ชอบเอาเปรียบเรา สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทนายเดียอีกเช่นเคย ทนายเดียยังวนอยู่กับเรื่องสินสมรส ครอบครัว หรือเรื่องลูก ในกรณีที่คู่สมรสเกรงว่าคู่สมรสอีกฝ่ายจะจัดการสินสมรสไปในทางที่เสียหาย หรือมีพฤติการที่ไม่น่าไว้วางใจอาทิติดเหล้าติดสุรา ติดหญิง หรือติดการพนัน ซึ่งการกระทำดังกล่าวสามารถใช้เป็นเหตุในการหย่าร้างได้ แต่ถ้าคู่สมรสไม่มีความประสงค์ที่จะหย่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุที่ว่ายังรักกันอยู่ หรือยังอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อลูก แต่ถ้าหากไม่ฟ้องหย่าแบ่งสินสมรสไว้ในอนาคตส่วนนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาต่อสินสมรสได้ เนื่องจากคู่สมรสอีกฝ่ายย่อมมีสิทธิ์ในการดำเนินการยักย้ายถ่ายเทสินสมรสนั่นเอง จากที่ทนายได้พูดไปในข้างต้น ทุกคนก็อาจจะเห็นได้ว่ามีหลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา ตรงนี้ทนายจะพามาดูวิธีการป้องกันกันค่ะ กฎหมายได้เปิดสิทธิ์และเปิดวิธีการไว้หลายอย่างในการรักษาสินสมรสไว้ไม่ให้เสียหาย โดยไม่จำเป็นต้องฟ้องหย่าแบ่งสินสมรส แต่มี 3 วิธีการที่สามารถจัดการได้ 1. การขอแยกสินสมรส 2. การขอจัดการสินสมรส และ 3. การขอลงชื่อในสินสมรส สำหรับการขอแยกสินสมรสและการขอจัดการสินสมรสนั้น หรือเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าการกันส่วนไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามายุ่งกับทรัพย์สินที่เราขอเป็นผู้จัดการ ตรงนี้ถ้าคดีขึ้นสู่ศาลแล้วต้องพูดกับศาลให้ชัดเจนว่าทรัพย์สินอะไรบ้างที่ขอจัดการหรือขอแบ่ง อีกทั้งในการขอจัดการหรือขอแบ่งนั้นต้องยื่นในขณะที่กอดทะเบียนสมรสอยู่ หากมีการหย่าร้างเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการในส่วนนี้ได้ ส่วนในกรณีการขอลงชื่อในสินสมรสนั้นเป็นการป้องกันปัญหาในทุกๆนิติกรรม เช่น การโอนรถยนต์ การซื้อขายบ้าน คู่สมรสทั้งสองคนต้องลงชื่อร่วมกันในการทำนิติกรรม โดยสรุปแล้ว ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่คู่สมรสอีกฝ่ายผลาญทรัพย์สิน หรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่สินสมรสเป็นอย่างมาก หากคุณไม่ประสงค์ที่จะหย่าร้าง แต่ต้องการรักษาสินสมรสไว้ ก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลขอเป็นผู้จัดการสินสมรสแต่เพียงผู้เดียวสำหรับวันนี้เท่านี้และสวัสดีค่ะ